สวัสดีครับวันนี้เอาเรื่องความกลัวมาฝากพวกเรานะครับเพราะว่ามันเป็นอุปสรรคเบื้องต้นที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าเราจะไม่กล้าลงมือทำนั่นเองถ้าเราอยากจะลงมือทำแล้วเราจะต้องเอาชนะความกลัวให้ได้ก็ต้องมาถามว่าเรากลัวอะไรนะครับ Akeinspire by Dr.Thanom Deesoi ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่องที่สร้างแรงบันดาลใจให้แนวทางเพื่อคนสร้างตัวนะครับวันนี้เอาจิตวิทยาในการเอาชนะความกลัวพวกเรากำลังกลัวที่จะลงมือทำไหมครับ กลัวที่จะสร้างบ้านขายกลัวที่จะลงทุนซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่าหรือว่ากลัวที่จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างนะครับเราสามารถที่จะ ค้นหาวิธีการแล้วก็เอาชนะความกลัวได้นะครับเคยมีการเล่าเรื่องว่ามีทหารใหม่นะครับที่จะ ไปเป็นทหารเรือแต่ว่าเป็นทหารใหม่ที่กลัวการกระโดดน้ำการดำน้ำนะครับเขาก็ให้ทุกคนเนี่ยไปยืนดูแล้วก็ให้เดินไปตรงที่กระโดดน้ำที่เป็นเหมือนที่เขาแข่งกีฬาประมาณ6เมตรนะครับ คนที่ไม่กลัวก็กระโดดลงไปคนที่กลัวนี่ก็สั่นๆนะครับผู้ฝึกก็ผลักเขาลงไปเลยนะครับพอผลักลงไปปุ๊บ แล้วก็ให้เขาขึ้นมาใหม่แล้วก็ผลักลงพอสัก 2-3 ครั้งแค่นั้นนะฮะเขาก็เป็นคนที่ไม่กลัวกระโดดน้ำอีกเลยนะครับอันนี้ก็คือความกลัวมันจะแก้ไขด้วยการลงมือทำนะฮะถ้าเราอยากจะเอาชนะความกลัวนะครับทีนี้เราย้อนมาดูว่าเรากำลังกลัวที่จะทำอะไรเช่นจะทำบ้านขายก็กลัวไปต่างๆนานาว่าจะขายไม่ได้ หรือทำไปแล้วจะกลัวผู้รับเหมา โกงหรือว่าจะถูก สารพัดปัญหาที่จะตามมาทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำนะครับวิธีการก็คือว่าเราไงเราถึงจะเอาชนะปัญหาเหล่านี้ได้นะครับก็ด้วยการ ลงมือทำครับแล้วเราวิตกกังวลอะไรให้เราเขียนแยกไว้เสร็จแล้วเราก็ไปแก้ไขทีละอย่างเช่นเรากลัวจะขายไม่ได้เราก็ต้องไปศึกษาว่าเขาทำการตลาดยังไงการตลาดนั้นเริ่มตั้งแต่เรื่องของการคิด product การคิดถึงกลุ่มลูกค้าเราต้องมีความรู้พวกนี้พอทั้งเราศึกษาได้แจ่มแจ้งแล้วเราก็จะเริ่มมีความมั่นใจความกลัวกับความมั่นใจมันจะเป็นสองส่วนที่เป็นคู่ปฏิบัติกันเมื่อไหร่ที่เราความมั่นใจสูงความกลัวมันจะลดลงนะครับพอเราเริ่มมั่นใจแล้วเราก็จะเริ่มลงมือทำนะครับ แล้วก็ถ้าเรากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องการรับเหมาก่อสร้างแน่นอนเราก็ต้องศึกษาเรื่องงานก่อสร้างศึกษาเรื่องการเจรจาศึกษาเรื่องสัญญาศึกษาเรื่อง ที่จะควบคุมยังไงให้งานมันออกมาดีมีคุณภาพเพื่อว่าจะได้สามารถขายให้กับลูกค้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะฮะที่พวกเราจะเอาชนะความกลัวด้วยการแก้ไขด้วยการหาความรู้หรือลงมือทำเพื่อสนับสนุนในสิ่งนั้นที่เรากลัวแล้วความสำเร็จก็จะก้าวเข้ามานะครับมีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาบอกว่า เขากลัวมากว่าที่จะลงมือทำนะฮะในที่สุดเขาก็ตัดสินใจทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะทำให้ได้เพราะเขาอยากจะทำนะครับก็ทำทั้งที่กลัวนี่แหละนะฮะ ถ้าเขาขายไม่ได้จริงๆเขาทำทุกวิถีทางแล้วก็ถือว่าบ้านหลังนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่เขาภาคภูมิใจเขาสร้างแล้วเขาอยู่เองนี่คือหลังแรกนะฮะพอหลังจากที่เขาทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างมีปัญหาเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างเขาก็ศึกษาเรื่องก่อสร้างมีปัญหาเรื่องการตลาดเขาก็ศึกษาเรื่องการตลาดแล้วก็ทำไปนะครับทำไปศึกษาไปในที่สุดเขาก็ขายได้ตอนนี้ก็น่าจะทำประมาณ 7-8 โครงการแล้วนะฮะทำทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็ลงไปที่อุดรด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการที่จะเอาชนะความกลัว เคล็ดลับสั้นๆนะฮะวิธีที่เราจะเอาชนะความกลัวคือลงมือทำในสิ่งที่เรากลัวแล้วก็ที่สำคัญไม่มีใครที่เขาสำเร็จโดยที่เขาไม่ได้กลัวอะไรเลยเขาคนมีความกลัวแต่ว่าเขาลงมือทำทั้งที่เขากลัวนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ